Enemy ultimate.
ป้อมในของเรา
Enemy double kill.
ถูกโจมตี
And destroyed.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, safe and sound.
การกลับมา
โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของสกัดนะ เป็นแนวทางเป็นป่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะ เวลาเจอโจ๊กเกอร์หรือว่าเจอตัว burst อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะหยิบสกัดมาแก้ได้นะครับ เกมนี้เราเจอเป็นโจ๊กเกอร์นะ ซึ่งตัวสกัดเนี่ยความสามารถของมันคือเป็นตัวที่แบบรับตีนได้ดีนะครับ คือรับ damage ได้ดีมากนะ ทั้งพวกตัว burst อย่าง อ่า อะไรอะโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ย พวกตัว burst เป็นชุดอะเอาง่ายๆนะครับ แต่มันจะแพ้พวกเป็น True Damage นะครับ อย่างมาล็อกหรือว่ายอนอย่างเงี้ย สกัดจะไม่ค่อยชอบนะ ฮายาเตะอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะแพ้นะ เอาง่ายคือถ้าเจอพวกกายภาพหรือว่า True Damage เนี่ย สกัดจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าเกมนี้เรามี damage เวทด้วยนะครับ สามารถที่จะเจาะทะลุ skill สองของโจ๊กเกอร์นะ เออ ก็เลยเลือกที่จะหยิบสกัดมาป่านะครับในเกมนี้ แต่ว่าก็แอบแพ้ทางมาลอดอยู่นะ แถมป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นทางด้านคิวเลนนะครับ ซึ่งตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยชอบพวกตัวเลือดเยอะๆนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเป็นสกัดนะครับในเกมนี้ โอเค แล้วข้างบนเราโดนนะดิสองตัวนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างให้เพื่อนไปเลยนะครับ
ถูกโจมตี
เคลียร์เสร็จเดี๋ยววิ่งขึ้นไปบนนะ เวเลสมาเพื่อน เคลียร์ wave แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเคลียร์ wave อย่างนี้เนี่ย offlane ควรจะเดินมาเติมมังกรเลยนะ ผมว่าน่าจะ work กว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตรงนี้มีขอทุบหน่อย โอเค หลักๆในการเล่นอ่าสกัดนะครับ ก็พยายาม เนี่ยพยายาม slide skill หนึ่งให้โดนนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา slide skill หนึ่งใช่ไหม เวลาเราชาร์จหมัดเนี่ย มันจะโจมตีเป็นพลังเวทด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเทมถือว่า เอ้ย เป็น skill ค่อนข้างที่จะดีนะ แถมเราเนี่ยยังได้โจมตีเร็วด้วยนะครับ ตีเร็วตีแรงประมาณนี้นะครับ โอเค ยังได้อยู่นะครับ ฟิกเกอร์โจ๊กเกอร์นะ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ เดี๋ยวผมกลับมาวน timing ก่อนนะ ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนนะ ช่วงต้นเกมเนี่ย พยายามผ่านไปให้ได้นะครับ แล้วเพื่อนจับสวย โอเค สะบัดได้ เรียบร้อยครับ อีกี้ ต้นเกมเนี่ยพยายามผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าต้นเกมตัวสกัดเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งนะ จะเก่งในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับ เฮ้ย คิวเลน ถ้าเลือดน้อยเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ฟาร์มต่อได้เรื่อยๆนะ ตัวเราเป็นตัวที่แบบสามารถที่จะดูดเลือดจาก creep ป่าได้นะ ถ้าเราเกิดว่า ถ้าเกิดว่าฆ่า creep ได้เนี่ย เนี่ย ดูดิ เพิ่มมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ตรงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้ เหมือนว่าข้างบนน่าเล่นนะ ตรงกลางมีอีกี้นะครับ เอาแล้วอีกี้เดินอย่างนี้ ฟิกแล้วนะ หนีโดนครับ โอ้โห เวเลส เกินไป ใจคอแบบ หืม ไอเราก็แบบกดทุกอย่าง
ศัตรูหายไปแล้ว
ตรงนี้มาปิดได้นะครับ มาอยู่นะเพื่อน แข็งใจไว้ ตีไป โอ้โห ไม่ตาย โอเค โดนทางด้านเหมือนจะเป็นขวานเรวทานนะครับ เผานะ ตรงนี้ก็ไม่ ไม่น่ามีอะไรนะ เดี๋ยวเรากลับมาวน timing นะครับ คือตัวสกัดเนี่ยเป็นตัวที่แบบต้องการ item ที่แบบมีเพิ่มเลือดนะ อย่างพวกเรวทาน พวกไกอาอย่างเงี้ย เพิ่มเลือดได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวสกัดเนี่ยถ้าเลือดเยอะกว่าศัตรูเนี่ย max เอช พี เลือดเนี่ยเยอะกว่านะครับ จะโจมตีศัตรูเนี่ยแรงนะครับ บอกเลยว่าพวกตัวบางเนี่ยจะไม่ค่อยชอบนะ ข้างล่างเราโดนนะดิ เวเลสโดนไปแล้วนะครับ มาอยู่นะเพื่อน โอเค โอ้โห สไลด์ไม่โดน ดูดิ น่าจะตายนะ มีแข็งด้วย โอ้ โดนปิด ต้องมอบครับอย่างนี้ โดนแข็งนะ คือเมื่อกี้คือเราสไลด์ไม่โดนใช่ไหม damage เราถือว่า drop ไปเยอะนะ ยังไง สะบัดไปก่อน ตี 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 เรียบร้อยครับ ไม่น่าจะมี ulti นะ ไบค์เมื่อกี้นะ ตรงนี้เราก็กลับมาเอา blue นะครับ ต้นเกมเราอาจจะฟาร์มช้านิดนึงนะ แต่ว่าป้อมเราเนี่ยแบบเหมือนแตกไปแล้วสองป้อมนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะยังเต็มอยู่ โอเค เดี๋ยวเอา อ็อบเจกต์ ให้เพื่อนก่อนนะ คิวเลนอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องรีบ burst นะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องหลบ อย่าโดนปาดมาหลอดนะ ตีไป โอ้โห เวเลสอีกแล้ว สองรอบแล้ว เวเลส เกินปุย ขอทุบหน่อย โอ้โห คิวเลน หมดแล้วเพื่อน ฆ่ามัน สวยครับ โดนเวเลสลัดสองรอบนะครับ เกมนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้แล้ว แล้วเขามาเยอะดิ ต้องตีสู้นะครับ เพราะว่าถ้าเราหันหลังให้ตัวของคิวเลนเนี่ย อาจจะโดน burst ได้นะ คิวเลนมันถ้าเกิดเดินหันหลังให้เนี่ย มันตีเป็นคินะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ย ผมจะขึ้นเป็น อ่า ทางด้านเกาะสะท้อนนะ จะเอามากันพวกโจ๊กเกอร์หรือว่าพวกคิวเลนนะครับ เรียบร้อย อย่างนี้ได้นะ ตี ต้องออกก่อนนะครับ โอเค ตีอยู่ โอเค สวยจัด ถือว่าสวยนะเมื่อกี้ ได้มาถึงสองคิวนะครับ สกอร์ตอนนี้เราก็ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอลสูหลุด น่าจะใช่นะครับ อย่างนี้ สี่ต่อห้าด้วยนะเกมนี้ เหมือนจะหลุดไปแล้วด้วย เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับ จำชื่อไม่ได้ละ ไม่รู้ว่าไอเทมชื่ออะไรนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ เกมนี้มีคนหลุดด้วยนะ เพื่อนเหมือนจะแอบบ่นอยู่นะ ตั้งใจเล่นนะครับ ผมจะโฟกัสการเล่นนะ ตั้งใจเล่นนะ เอาแล้วอีกี้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ฝั่งตรงข้ามเยอะนะ ตรงนี้ พยายามโฟกัสอยู่นะ ผมจะโฟกัส carry นะครับ เรียบร้อยหัวโยกนะ อีกี้โดนเราแบบทุบ สองสาม ทีแล้วนะ ตอนนี้ ค่อยๆเล่นนะครับ เอาดิ โอ้โห อย่างนี้ต้องสวนนะเนี่ย ไม่ได้จริง โอเค ถือว่าแลกกันไปนะครับ เพื่อนบวกกันอีกแล้วไม่เคลียร์ wave เลยนะ ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าเอลสูจะหลุดด้วยนะเกมนี้ เราต้องเคลียร์ wave ก่อนนะ แล้ว โอ้โห คิวเลน triple kill หมดตี้นะครับ ทีมผม อีกี้ ยังไง ไม่ได้วะ ขอทุบก่อน สะบัด แลกหน่อย แลก โอ้โห ไม่ได้ แล้วแลกทางด้าน โจ๊กเกอร์ไม่ได้ด้วยนะครับ เสียป้อมกลางด้วยดิ เสียกลางกับล่างนะครับ แต่เพื่อนผมเกิดอยู่นะ อะไรอะ คนละชั้น เฮ้ย เปิดก่อนเลยเหรอ โอ้โห ได้บาแลกสองบาแลกนี่คือเปิดก่อนเลยนะ ได้ดิ อย่างนี้ มีการขำด้วย เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสอิกกี้เป็นพิเศษนะเกมนี้ ถือว่าเขาเปิดก่อนนะ แถมทีมผมเนี่ย สี่ต่อห้าด้วยนะครับ มีการปากแซบใส่ด้วย อย่างนี้ต้องเอาละ ข้างบน เหมือนเพื่อนจะเล่นได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ล่างให้เพื่อนก่อนนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวทำกลาง น่าจะได้กลางนะ โอเค อีกี้อยู่ตรงนี้นะ เวฟหมดอะดิ เดี๋ยวผมขอขโมยบูก่อนนะครับ เกมนี้ผมค่อนข้างที่จะตายเยอะนะ ขอทุบหน่อยเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีการขำด้วย โอ้โห ฆ่าได้แล้วขำอีก เกินไป อีกี้ ปากแซบไปไหนเนี่ย ขอหน่อยละกัน ยังไงโจ๊กเกอร์ เอาสูตรเพื่อน โอเค double kill นะครับ ได้ตัวของอีกี้แล้วก็โจ๊กเกอร์มาด้วยนะ ตรงนี้มีคิวเลน เดี๋ยวเราน่าจะต้องแบบเข้ามาป่วนนะ หนึ่งหนึ่งยังไงเราก็ชนะคิวเลนนะครับ อะไรอะ เหมือนจะบ่นให้เราเหรอ โอ้โห เกินไป ผมยังไม่พูดอะไรให้เขาเลยนะ คือเปิดผมก่อนนะดิ อย่างนี้ก็ได้เล่นนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะ ได้เล่นนะครับ อย่างนี้ คิวเลนเหมือนจะเล้าหรือนะ ตรงนี้ ได้ดิ อีกี้ พยายามทำ wave ให้สูงๆนะครับ เคลียร์ wave ทำ wave ไปก่อนนะ เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วง God Slayer นะครับ สิบห้า นาทีนะ ตรงนี้เราก็ทำ wave ไปก่อนนะ แต่ว่าตรงกลางเหมือนจะมีการเล่นหรือเปล่า ตรงนี้ผมมาอยู่นะ
Has been defeated.
แล้วเอาตัวนี้ก่อนเลยไง อีกี้นี่ไง ตัวปัญหาไง
Ally has been
โอเค หายปากแซบนะ โดนไปหนึ่งคิวนะครับ
destroyed a tower.
ใส่ต่อได้นะเพื่อน โคตรแรงนะครับตอนนี้ ถอยมาก่อนเพื่อน น่าจะตายแล้วนะ โอเค เอาแล้วคิวเลน เรียบร้อยครับ อย่างนี้ triple kill นะ โอ้โห หมดตี้อะดิ ไม่เห็นพิมพ์เลยอะ เมื่อกี้คือเกือบจะชนะพวกผมนะครับ แต่ว่าเขาพิมพ์มานะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเงียบไปแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตอบโต้อยู่ เดี๋ยวเจอกัน รอโฟกัสเกมก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเอาป้อมกลางก่อนนะ จะชนะหน่อยเนี่ย ปากแซบเลยนะ ผมเจอบ่อยนะครับแบบนี้ เวเลส แล้วนายไม่ให้เราหรอเพื่อน โอ้โห ทั้งคนทั้งบูเนี่ย คือจะไม่ให้เลยใช่ไหม จบละ จริงๆเขาก็ไม่ใช่ ไม่ใช้มานานนะครับ แต่ว่าก็ยังจะเอาเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการดักก่อนนะครับ เคลียร์ก่อนนะ damage เวทเราตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วเหมือนจะมีการ fight กันแล้วดิ มาอยู่เพื่อน โอ้ flicker แล้วแปะไปแล้วด้วยนะครับ ไม่น่ามี skill อีกนะ อย่างนี้เอาสุด ตีสด เหมือนจะยืนมอบนะตรงนี้ เอาแล้วเพื่อนไหวด้วยนะครับ ตรงนี้ เหลือตัวเดียว โอเค หัวโยกไปนะ ขอพิมพ์หน่อยละกัน เขาบอกเราว่าเขากับผมเนี่ยคนละชั้นนะครับ จะดูนะ จะถามเขาว่าเขาอยู่ชั้นไหน โอเค อยู่ชั้นไหน อันเนี้ยเงียบไปเลยนะครับ โดนนะ อย่างนี้ คือแบบ พูดไม่ออกนะครับ ปากแซบใส่ผมก่อนนะ อย่างนี้จบเลยเพื่อน ไม่สนละ ขำแห้งนะ อีกี้ จี จี ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการเล่น อ่า สกัดนะ กะว่าจะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับ แต่ว่าเจอปากแซบนะ ก็ตบสั่งสอนไว้ก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ